นมัสการหลวงพี่ค่ะ เจริญพรญาติโยมเราอยู่ในรายการ คำถามโดนใจนะคะคำถามโดนใจเป็นรายการของวัดทรงธรรมกัลยาณี ลูกศิษย์ลูกทิศ ลูกโพธิอาสาเข้ามาช่วยกันตั้งคำถามนะคะตั้งคำถามจริงๆแล้วมันเป็นการเก็บข้อมูลนะเป็นการเก็บข้อมูลก็หลายคนมีความกังวลว่าเวลาที่หลวงแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยข้อมูลบางอย่างมันก็จะตายไปกับตัวแหละก็เลยรายการนี้เป็นรายการเพื่อประโยชน์นั้นในขณะเดียวกันมันก็ได้ประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามาฟังหลายๆคนนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้หลวงแม่มีลูกที่อยู่ในรายการค่ะ คุณวันเพ็ญกับสิริลักษณ์นะคะนี่เป็นลูกทิศรุ่น28นะคะเป็นลูกทิศรุ่นใกล้ๆนี่เองลูกทิศไม่ใช่ลูกทิศสามเณรีรุ่นปัจจุบันเป็นรุ่นที่29นะคะ นั่งตามสบายไม่ต้องพนมมือ คำถามวันนี้นะคะคำถามวันนี้จาก ลูกทิศก็คือมีการใช้คำว่าโพธิอาสามีการใช้คำว่า อาสาสมัคร อาสาสมัครคือ volunteer ทั่วๆไปนะคะคือคนที่อาสานี่ มาเองนะมาเองนะคะไม่ได้เรียกไม่ได้ขานหนูหลวงแม่มีอะไรให้หนูช่วยได้มั่งคะพิมพ์หนังสือเป็นหรือเปล่าเอานี่ไปพิมพ์สัก10หน้านะอย่างนี้เป็นอาสาสมัครในงานทั่วๆไปมันก็เป็นอาสาสมัครทั้งนั้นน่ะแต่ที่วัดเราใช้คำพิเศษว่าโพธิอาสา การที่มาอาสา สมมุติว่ามาอาสาดร.ฉัตรสุมาน สมัยที่หลวงแม่ยังเป็นฆราวาสนะคะก็เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวแต่ถ้าหากว่ามาอาสารับใช้ธรรมนันทาอันนี้เขาเป็นพระเรามาช่วยงานพระศาสนา แต่ถ้าโพธิอาสาเนี่ยมีเป้าหมายว่าการช่วยงานนี้เป็นไปเพื่อโพธิเป็นไปเพื่อเป้าหมายของเราเป้าหมายหลักของเราก็คือ ความรู้แจ้ง ถ้าเราชัดเจนว่าการเข้ามาทำงานของเรานี้เป็นการเก็บเกี่ยวบุญกุศลเพื่อที่จะปูทางเข้าสู่ความรู้แจ้งโพธินะคะในท้ายที่สุดอันนั้นเป็นเป้าหมายสูงสุดนะคะการเข้ามารับใช้งานในฐานะโพธิอาสาจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจธรรมะที่ลึกซึ้งมากกว่าคนที่มาอาสาทั่วๆไปลึกซึ้งยังไง การรับใช้งานพระศาสนานี้ การเข้ามารับใช้งานหลวงแม่ธรรมนันทานี้ เพราะหลวงแม่ธรรมนันทามีเป้าหมายอย่างนี้ เรามีเป้าหมายร่วมกับท่านหรือเปล่า เป้าหมายของท่านคือโพธิ เป้าหมายของท่านก็คือการสร้างภิกษุณีสงฆ์ การสร้างภิกษุณีสงฆ์เพื่อที่จะรับใช้พระศาสนา เป้าหมายของคนที่เข้าสู่เส้นทางพระศาสนาก็คือบรรลุธรรม หลุดพ้นจากความทุกข์ นี่คือเป้าหมาย ใช่ไหม ถ้าใช่ค่อยเข้ามา ถ้าไม่ใช่เข้ามาเพื่อโดนหลวงแม่ดุทีเดียว โอ้ยเข้ามาแล้วหลวงแม่ยังไม่ทันอะไรเลย ดุหนูแล้ว หนูทำผิดหรือเปล่า ถ้าหนูไม่ได้ทำผิด หลวงแม่จะไปดุทำไม ถ้าหนูไม่ได้ทำผิด แล้วหลวงแม่ดุหนู แสดงว่าหลวงแม่จะต้องไปหาหมอ เข้าโรงพยาบาลนะคะ เราเข้ามาช่วย เพราะเราเห็นว่าเขามีเป้าหมายนี้นะ เป้าหมายเราร่วมกันนะ เป้าหมายนี้ใหญ่ แม้ว่าเดินไปเนี่ยอาจจะถูกน้ำตำ เป้าหมายเรายิ่งใหญ่กว่านั้น น้ำตำไม่เป็นไร น้ำตำ น้ำทิ่มเท้าก็เอาน้ำออก อย่าเอาน้ำจิ้มไว้ที่ใจ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยให้น้ำมันจิ้มเอาไว้ที่ใจ แสดงว่าการปฏิบัติขั้นพื้นฐานของเรายังเต็มไปด้วยอัตตาตัวตน แตะไม่ได้เลย เป็นแบบเม่นนะคะ แตะไม่ได้เลย ใครดุ โดนหลวงแม่ดุ โดนหลวงพี่ทักเขาเนี่ยเหมือนเม่นนะคะ มีการปกป้องตัวเอง self defensive self mechanism สูงมากๆอย่างเนี้ย เป้าหมายที่เราจะไปถึงนะมันไม่ถึง เพราะว่าเรายังมีอัตตาตัวตนมาก ตราบเท่าที่เรายังไม่ได้บรรลุธรรมนั่นนะคะ อัตตาตัวตนมันก็ยังมีอยู่แหละ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเป้าหมายหลักของเราชัดเจน บนเส้นทางนี้ แม้จะมีความยากลำบาก แม้จะมีน้ำใน แม้จะมีคนพูดอย่างนั้นอย่างนี้ เราจะสามารถ endure อดทน อดทนนะคะ อดทน ตั้งมั่นอยู่บนเส้นทางนี้ได้ อันนี้คือทีท่าของโพธิอาสาที่ต่างไปจากอาสาสมัครทั่วๆไป อาสาสมัครเขาจะหุยเลยหุยนะคะ ถ้าอาหารไม่ดีเขาก็ไม่ไป ใช่ไหมไม่ดีเลย ไม่ได้เลี้ยงอาหารอะไรดี อ๋อ นี่เรามาเพื่อที่จะกินอาหารเหรอ ใช่ไหม เราจะต้องตั้งคำถามใหม่ โพธิอาสาจะยิ่งลำบากมากเท่าไหร่ เรายิ่งสร้างกุศลในการพัฒนาตัวเอง ในการสร้างตนมากขึ้นเท่านั้น สืบเนื่องกันก็คือ การรับศีลโพธิสัตว์ เมื่อหลวงแม่ไปรับศีลโพธิสัตว์ เล่าย้อนไปนะคะ หลวงย่าท่านไปรับศีลโพธิสัตว์เนี่ย58 ข้อ เป็นศีลใหญ่ เราเรียกว่าศีลใหญ่นะคะ ศีลใหญ่เนี่ยจะมีสองช่วง ช่วงแรกคือมหาศีล 10 ข้อ แล้วก็ ศีลย่อย 48 ข้อ เป็นศีลใหญ่ หลวงแม่เข้าใจว่าศีลโพธิสัตว์มีชุดเดียว คือชุดเนี้ย ชุด 58 ข้อเนี่ย เหมือนหลวงย่า เมื่อตอนที่ไปรับศีลโพธิสัตว์เมื่อปี 2000 คศนะคศ 2000 ยังเป็นฆราวาสอยู่ ไปด้วยความตั้งใจว่าจะไปรับศีล 58 ข้อ พอปรากฏว่าพอไปถึงที่นั่น เขาให้ศีล 34 ข้อ เพราะว่าหลวงแม่กับหลวงย่าต่างกัน คือหลวงย่าท่านรับศีลนี้เมื่อตอนที่ท่านเป็นนักบวช ท่านจึงรับศีลใหญ่คือศีลนักบวช ศีลโพธิสัตว์ของนักบวช ในขณะที่หลวงแม่ไปหลวงแม่ยังเป็นฆราวาส จึงรับศีลฆราวาส ศีลโพธิสัตว์ของฆราวาส นะคะ ยังมีครอบครัวยังต้องดูแลกิจการบ้านช่องอะไรแต่อะไรต่างๆ ศีลสองชุดนี้จึงไม่เหมือนกัน แต่เป้าหมายเหมือนกัน แต่เมื่อความตั้งใจของหลวงแม่จะไปรับศีลใหญ่ศีลชุดของหลวงย่า 58 ข้อ พอไปแล้วได้รับศีลโดยพิธีการนะคะ โดยพิธีกรรม ritually officially I receive this 34 precepts หลวงแม่รับจากหลวงพ่อสิงหยุน ซึ่งเป็นหลวงพ่อของวัดฝูกวางซานนะคะ 34 ข้อ แต่เพราะความตั้งใจจะไปรับ 58 ข้อ หลวงแม่ก็เลยตั้งปณิธาน ไม่ใช่ตั้งปณิธาน เขาใช้คำว่าอะไร ขอ 58 ข้อด้วยนะคะ ขอ 58 ข้อด้วย เมื่อกลับมาแล้วเนี่ย เมื่อหลวงแม่ออกบวช เมื่อหลวงแม่ออกบวชเนี่ยนะคะ หลวงแม่ก็ตั้งใจว่าลูกที่เข้ามาช่วยงาน ที่วัดเนี่ย เขาน่าจะได้รับศีลโพธิสัตว์ เช่นเดียวกับเรา เช่นเดียวกับเรา เพื่อเขาจะได้มีความ ตั้งใจมั่นคงบนเส้นทางนี้นะคะ ก็ให้ศีลโพธิสัตว์ ตอนนั้นเราบวชแล้วนะคะ ก็ให้ศีลโพธิสัตว์ของฆราวาสคือ 34 ข้อ first batch กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มแรกที่รับศีลไปเนี่ย3 คน หลวงแม่ยังจำได้นะคะ มีพี่เรนูซึ่งเป็นพยาบาล เวลานี้กลับไปอยู่บ้านที่นครไปดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็พี่พิมพ์นะคะ พี่พิมพ์แล้วก็พี่ปุย ดร.ปุย3 คนนะคะ เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกที่รับศีลโพธิสัตว์ไป แต่ต่อมาเนี่ย ต่อมากลายเป็นว่าการรับศีลโพธิสัตว์เนี่ยเป็นอะไรที่อุ๊ยเธอรับได้ยัง ฉันยังไม่ได้รับเลย กลายเป็นว่า เมื่อมาวัดนี้ต้องรับศีลโพธิสัตว์ เหมือนกับเป็น จะพูดว่ายังไง คือทำตามกันน่ะทำตามกันโดยที่ไม่ได้เข้าใจ พื้นฐานใจที่เราจะต้องเตรียมใจมาในการที่เราจะรับใช้พระศาสนายังไงนะคะหลวงแม่เลยหยุด เลยพอเห็นเป้าหมายมันเบี่ยงเบนไปนะคะหยุดเลย จนกว่าเราจะมาตั้งสติใหม่ว่าคนที่จะเข้ามารับศีลโพธิสัตว์เนี่ยเขามีความเข้าใจเขามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน เป็นที่มาของเรื่องศีลโพธิสัตว์ตอนนี้ลูกจะเข้าใจว่าทำไมศีลโพธิสัตว์ถึงฆราวาสรับได้ไหมฆราวาสก็รับศีลโพธิสัตว์ฆราวาสนะคะที่เป็นนักบวชก็รับศีลโพธิสัตว์ของนักบวชนะคะแต่ว่า ฐานใจที่จะเข้ามาสู่เส้นทางโพธิสัตว์เนี่ยหลวงแม่คิดว่า ฐานใจมันต้องกว้างใหญ่ฐานใจมันต้องกว้างใหญ่นะคะเราต้องได้ศึกษาเราต้องมี commitment ที่หลวงแม่พยายามสอนเรื่อง change agent นะคะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานแบบหนึ่งนะมี commit ไหมอยู่ commit ไหมอยู่ไปวัดนั้นไปวัดนี้ก็สนุกสนานไปเฮฮาเฮฮาไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้มี commitment ไม่ได้เข้าใจเป้าหมายของวัดอย่างจริงจังนะคะเราก็จะไปเรื่อยนะก็ไปทำบุญเหมือนกันค่ะไปทำบุญเหมือนกันไปทั่วไปหมด humble ไหม นะคะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไหมถ้าเราเข้ามาแล้วเรายังกลางถือว่านี่ฉันเป็นลูกศิษย์มาก่อนเธอนะถ้ายังมีท่าทีอย่างนี้ไม่ใช่เส้นทางนี้ค่ะไม่ใช่เส้นทางนี้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่พร้อมที่จะรับใช้บริการโดยที่เราจะพยายามหลวงแม่ใช้คำว่าพยายามนะมันต้องพยายามมันตัวตนมันยังมีอยู่ใช่ไหมแต่ต้องพยายามให้ได้สำนึกว่าไอ้ตัวตนนี้แหละ มันจะเป็นอุปสรรคในการทำงานของเรานะคะให้ละวางตัวตนให้มากที่สุดให้มากที่สุดถ้าพี่คนนั้นติงพี่คนนี้ติงเรารับได้ไหมพิจารณาใช่นะเรารับได้อ๋อขอบคุณค่ะใครก็ตามที่เขาติติงเราเนี่ย การเรื่องที่เขาจะติติงเราไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายนะคะส่วนใหญ่แล้วถ้าเราอยู่ในสังคมข้างนอกเนี่ยนะคะถ้าเราทำอะไรเฉมๆนะคนก็มองแล้วก็ เขาไม่พูดอะไรนะแต่พอลับหลังเราแล้วเนี่ยเขาจะบอกโอ้อยู่คนนั้นอย่างประมาณนั้นนะคะว่ากันไปยาวเลยแต่ถ้าเราอยู่ในสังฆะเราอยู่ในสังคมที่มันต้องอิงอาศัยกันติติงกัน ตักเตือนว่ากล่าวซึ่งกันและกันอันนี้ต้องสามารถที่จะยอมรับได้ทำใจได้ว่าโอ้ใช่นะเราโอ้ขอโทษขอโทษพี่ขาขอโทษน้องไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะให้เป็นสังคมที่มันเอื้อกันบางคนเข้ามาวัดแล้วทำไมเข้ามาวัดแล้วบอกว่าเข้ามาวัดแล้วเป็นทุกข์เป็นทุกข์มากกว่าเดิมที่เป็นทุกข์มากกว่าเดิมก็คือเข้ามาด้วยตัวตน ต้องทำอย่างฉันนะฉันวางอย่างเนี้ยต้องวางอย่างนี้นะไอ้ทำไมเธอมาวางอย่างนี้ทำไมเธอมาวางของเธอซ้อนของฉันล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือการที่เราไม่ได้มีฐานการปฏิบัติจากเบื้องต้นนะคะ ศีลโพธิสัตว์จึงไม่ใช่เรื่องที่จะคุยกันเล่น หลวงแม่ให้อ่านนะว่าเวลาเนี้ยก็ให้อ่านศีลโพธิสัตว์ทุกๆวันโกนเหรอ ทุกๆวันพระให้อ่านศีลโพธิสัตว์ทุกๆวันพระหลังจากเซต58 ข้อแล้วนะคะหลวงแม่รับ34 ข้อแล้วยังมีอีกชุดหนึ่ง46 ข้อนะคะนั่นแสดงว่าในวัดต่างๆของจากเมืองจีนนะจากไต้หวันเนี่ยนะคะเขาก็จะมีว่าวัดนี้เขาให้อย่างนี้วัดนี้แต่สายที่หลวงแม่รับมาเนี่ยเป็น58 กับ34กับ34นะคะถ้าเอามาแมทช์กันนะคะก็จะเห็นว่าเป้าเดียวกันแต่เนื่องจากเป็นฆราวาสเนี่ยการห้ามบางเรื่องเนี่ยก็ยังอลุ่มอล่วยเช่นศีลโพธิสัตว์ ที่เป็น ฆราวาสเนี่ยไม่ห้ามการกินเนื้อสัตว์เพราะเห็นว่ายังต้องอยู่ในสังคมโลกกว้างอยู่นะคะยังไม่ห้ามแต่ทันทีที่เป็นพระปั๊บเนี่ยนะคะ ห้ามเลยไม่ให้กินเนื้อสัตว์อย่างนี้เป็นต้นนะคะอย่างนี้เป็นต้น เราซึ่งเป็นนักบวช อาหารที่เรากินน่ะก็เป็นญาติโยมถวาย ถ้าหากว่า คุณวันเพ็ญเข้ามาแล้วก็เห็นหลวงแม่กินกุ้ง คุณวันเพ็ญก็จะถวายกุ้ง ถูกไหมถูกคุณวันเพ็ญก็จะถวายกุ้งสิริลักษณ์มาก็ถวายกุ้ง ตั้งคำถามว่ามันใช่ไหมมันใช่วิถีของโพธิสัตว์ไหมมันใช่วิถีของนักบวชไหมอันนี้เป็นวิธีการที่หลวงแม่ตั้งคำถามตัวเองนะคะแต่ประเด็นเรื่อง การไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ย เน้นมากไม่ได้เพราะสังคมไทย สังคมกว้างนะคะยังเป็นสังคมที่กินเนื้อสัตว์อยู่ แตะมากไม่ได้แต่ให้มีความตระหนักรู้ว่าชีวิตเขาชีวิตเราชีวิตหนึ่ง ความหมายของชีวิต ของเรามันสูงกว่าของเขาเหรอ หรือว่าความหมายของชีวิตมันเท่ากันนะคะถ้าความหมายของชีวิตมันเท่ากันบางทีเราจะหันมาพิจารณาเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะวันนี้หลวงแม่เล่าให้ฟังเรื่องท่าทีของโพธิอาสาต่างจากอาสาสมัครยังไงนะคะท่าที การรับศีลโพธิสัตว์ ฆราวาสรับได้ไหมตอบโจทย์แล้วว่ามันมีศีลโพธิสัตว์ของฆราวาสนะคะศีลโพธิสัตว์ของนักบวชนะคะแล้วก็ ทันทีที่เรารับศีลน่ะเราจะกลายเป็นพี่น้องเราจะกลายเป็นพี่น้องครอบครัวใหญ่ที่จะ อิงอาศัยกันอิงอาศัยกันที่จะ ประกอบ กรรมที่เป็นกุศลกรรม ไม่ใช่อิงอาศัยกันเพื่อไปกินเหล้า อิงอาศัยกันเพื่อจะ เราจะได้ตะล่อมเข้ามาสู่เส้นทางนี้นะคะเส้นทางแห่งการหลุดพ้น ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักเป็นเป้าหมายหลักประมาณนั้นนะคะพอสมควรกับเวลาขอบคุณคุณวันเพ็ญนะคะลูกทิศรุ่นที่28คุณสิริลักษณ์นะคะลูกทิศรุ่นที่28เหมือนกันที่เข้ามาพูดคุยในรายการทำให้อบอุ่นขึ้นทำให้การพูดคุยมันโฟลว์มากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ